วันนี้สมศรีจะมาทำมันฝรั่งอบวิปปิ้งครีม อาหารหลัก อาหารประจำบ้านเนาะ อร่อยนะ ใครไม่เคยต้องลองนะเจ้า มันฝรั่งปอกเปลือกแล้วก็หั่น หั่นต๋ามใจ๋ชอบเลยเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่วิปปิ้งครีมลงไป วิปปิ้งครีมบ้านเราอะ เซเว่นอีเลฟเว่นมีขายนะคะ แล้วก็ใส่ผงลูกจันทน์ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ใส่เกลือ ใส่พริกไทย แค่นี้แหละเจ้า เสร็จแล้วก็ ขอโทษเด้อ บ่ได้ใส่ถุงมือ คือสามีกิ๋นคนเดียวเนาะ บ่มีใผกิ๋นตวย <laughs> แล้วก็คนหื้อมันเข้ากั๋นเจ้า เสร็จแล้วก็เอาไปตั้งไฟ เอาไปใส่เตาอบก็ได้นะเจ้า ถ้าไปใส่เตาอบต๋อนเนี้ยมันจะอบนานเนาะ เป๋นชั่วโมงชั่วโมง สมศรีก็เลยต้องเอาไปใส่ในหม้อ หื้อมันต้ม หื้อมันสุกเจ้า ถ้าใผไม่มีเตาอบก็ใส่หม้อนี่เลยเจ้า ทำกับในหม้อนี่เลย อันนี้สุกแล้วนะเนี่ย เอาไปต้มกับในหม้อเลยเจ้า สุกแล้ว แต่เจ้าเขาเปิ้นอยากกิ๋นตังหน้ามันไหม้ๆ เนี่ย ตังหน้าให้มันเป๋นสีน้ำตาล สมศรีก็เลยต้องเอาไปใส่ตู้อบนะคะ อันนี้อบให้แล้วเห็นไหม เอาออกมาแล้ว อบไป 15 นาที มันสุกอยู่แล้วไง เฮาแค่ไปเอาตังหน้าให้มันสีน้ำตาลเฉยๆ เห็นไหม ว่ามันสุกแล้ว เจ้าเขาเปิ้นก็จะกิ๋นกับสเต็ก เปิ้นทำสเต็กไว้แล้วเจ้า ต๋อนทำสเต็กสมศรีก็เอาใส่ในเตาอบไร้น้ำมันนั่นแหละเจ้า สเต็กอะ ก็แบบง่ายๆ อันนี้แกก็จะตักกิ๋นแล้วมันสุกแล้วเนาะ วิปปิ้งครีมก็เป๋นครีม ครีมอะหยังเนี่ย ครีมตี้เฮามาทำเค้กน่ะ เอามาทำ ตี้เขามาแต่งหน้าเค้กนั่นแหละเจ้า คือวิปปิ้งครีม อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว เจ้าครอบก็จะกิ๋นกับสเต็กนะคะ เห็นไหม สเต็กแกทำไว้แล้ว แกเอาใส่ในเตาอบไร้น้ำมันเหมือนกั๋นเจ้า ใส่เตาอบไร้น้ำมันประมาณ มันแล้วแต่ขนาดสเต็กน่ะเนาะ สมศรีก็บ่ฮู้จะบอกจะใดว่ะ ขนาดเล็กขนาดใหญ่สเต็กของฝรั่งอะเนาะ อันนี้แกใส่ไปแค่ 20 นาที อันนี้มันเป๋นงัวน้อยก้า เป๋นจิ๊นงัวน้อยนั่นแหละเจ้า เขาเอามาทำสเต็ก
Sorry.
แกก็จะหั่นกิ๋นกับมันฝรั่งเนาะ ถ้าเป๋นคนไทยก็เอาไปกิ๋นกับน้ำพริก น้ำจิ้มสามรส หรือว่าน้ำพริกน้ำป๋า อร่อยนะเจ้า ลองไปทำดูนะคะ ละอ่อนก็กิ๋นได้ คนใหญ่ก็กิ๋นดี ละอ่อนยิ่งชอบนะเจ้า มันฝรั่งอบวิปปิ้งครีม อันนี้สเต็กคุณสามีเปิ้นก็จะกิ๋นกับมันฝรั่งของเปิ้นนะ อันนี้มันเป๋นจิ๊นงัวน้อยเนอะ เดี๋ยวเผื่อคนถาม ซูเปอร์มาร์เก็ตอะมันมีขายที่เดนมาร์กอะ แต่มันก็จะมีเป็นบางที่นะคะ จิ๊นงัวน้อยมันจะมีเป็นแพ็คเป็นแพ็ค
Okay, my plate look like this.
อันนี้เสร็จแล้ว เขาจะกิ๋นแต่แบบนี้แหละเจ้า
I can show for video.
สำหรับสมศรีก็จะกิ๋นกับพริกน้ำป๋า หรือว่าน้ำจิ้มสามรสเจ้า อันนี้คือสเต็กของจาคอบมันเสร็จแล้วเจ้า
มา มันฝรั่งอบ <laughs> กิ๋นกับน้ำจิ้มสามรสเจ้า อร่อยนะ วิปปิ้งครีมอะ ใส่วิปปิ้งครีม มันฝรั่งอบใส่วิปปิ้งครีมนะคะ เอ้า มันก็อย่างในหมู แคบหมูดีกว่ามั้ง อร่อย ใครไม่เคยต้องลอง ลองจะกิ๋น ลำดีนะ หมู อะไรหมู หมู เพื่อนเจ้า กี้อยู่นี่ไหนเจ้า อาหารประจำบ้าน